วิญญาณดวงนี้ทำหน้าที่เห็นรูปอารมณ์ยัง อย่าเพิ่งมันต้องมาประจบกันก่อนเปล่า ประจบกันถึงเกิดผัสสะ ผัสสะไปกระทบแล้วมันค่อยลากเพื่อนสัมปยุตธรรมที่เหลือไปกระทบด้วย ตรงนี้เรียกอีกหนึ่งขั้นตอนนะ
กระทบแล้วถึงจะเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าไม่กระทบ จะรู้ถึงการรับรู้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะต้องมีการกระทบ แต่สภาวะนี้มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะ เร็วมากจนที่เราไม่สามารถตามก็เลยบอกไงว่าสิ่งที่คนเห็น แล้วไม่ใช่สิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เขาเห็นก็ไม่ใช่เป็นสิ่งไม่เป็นสิ่งที่บุคคลนั้นเห็นเพราะเขายังไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงงั้นมีใครเป็นผู้เห็นไหม เป็นกระบวนการทำงานของจิตเจตสิกหรือเปล่า แล้วงั้นเรามีสิทธิ์เห็นไหม แล้วเรามีสิทธิ์เห็นสภาวะไหม อย่ามาพูดผิดหมด เพราะเป็นกระบวนการความเป็นจริงตรงนี้มีความสำคัญยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย เพราะความจริง ไม่ปรากฏแก่พวกเธอ พวกเธอไม่รู้กระบวนการความจริงเช่นนี้ว่าเพราะจักษุมี เพราะรูปารมณ์มี จึงเป็นเหตุให้เกิดจักขุวิญญาณ ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยสามอย่างประจวบรวมกันจึงเกิดจักขุสัมผัสสะ ภิกษุทั้งหลายผัสสะเป็นที่ตั้งแห่งเวทนาเกิดขึ้นแล้ว ผัสสะเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา ฉะนั้นเวทนาจะเกิดก่อนผัสสะได้เปล่า ผัสสะกระทบเวทนาเกิดต่อผัสสะ สุขเกิดทุกข์เกิด ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดผัสสะกระทบกับอติอิฏฐารมณ์ สมัยนั้นเป็นปิยรูปสาตรูปไหม เป็นปิยสาตรูป สมัยนั้นย่อมเป็นสุภนิมิต สุภนิมิตเกิดสมัยใดสุขเวทนาเป็นที่ตั้งแห่งผัสสะใช่หรือเปล่าผัสสะเป็นที่ตั้งแห่ง สุขเวทนา นั้น เวทนาจะเกิดได้ต้องมีผัสสะเป็นที่ตั้ง ภิกษุทั้งหลายเมื่อสุขเวทนาเกิด กามราคานุสัยตัณหาย่อมเกิด ภิกษุทั้งหลาย เพราะจักษุมีอยู่รูปารมณ์มีอยู่จึงเกิดจักขุวิญญาณ เพราะการประจวบเหมาะทั้งสามจึงเกิดจักขุสัมผัสสะ เพราะกรรมสั่งสมไว้ในกาลก่อนจึงเป็นเหตุให้เกิดอนิฏฐารมณ์ เมื่อนั้นอปิยรูปอสาตรูปย่อมเกิด อปิยรูปอสาตรูปเกิดแล้ว ปฏิฆนิมิตย่อมเกิดขึ้น ปฏิฆนิมิตเกิดขึ้นแล้ว ทุกขเวทนาก็ย่อมเกิด เมื่อทุกขเวทนาเกิด ปฏิฆานุสัยที่นอนเนื่อง ก็ย่อมเกิดขึ้นในอารมณ์นั้น ความเป็นไปในสุขหรือทุกข์จึงอาศัยผัสสะเป็นที่ตั้ง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อความยินดีพอใจเกิดขึ้นในปิยรูปสัตตรูปเธอกลับไปยินดีพอใจในจักษุ เธอไปยินดีพอใจในรูปารมณ์ เธอไปยินดีพอใจในจักขุวิญญาณ ยินดีพอใจในการกระทบจักขุสัมผัสสะ เธอจึงยินดีพอใจในจักขุสัมผัสสะชาเวทนา เมื่อนั้นตัณหามี ตัณหาเกิดมากขึ้นวิถีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น วิถีนี้ตัณหายังไม่สามารถพอกพูนเป็นอุปทานได้ แต่วิถีต่อมาเกิดมากขึ้นมากขึ้นตัณหานั้นกลับพอกพูนกำลังมากขึ้นจึงกลายเป็นอุปาทาน อุปาทานเกิดขึ้นแล้ว การสร้างภพชาติจึงเกิดขึ้น เพราะวิญญาณสหรคตด้วยตัณหานั้นแหล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะจักษุมีอยู่รูปารมณ์มีอยู่จึงเกิดจักขุวิญญาณ เพราะการประจวบเหมาะทั้งสามมีอยู่จึงเกิดจักขุสัมผัสสะ เมื่อจักขุสัมผัสสะมีอยู่ย่อมเป็นที่ตั้งแห่งสุขและทุกขเวทนา แต่ภิกษุโยนิโสมนสิการไว้ในใจ จึงไม่ยินดีกำหนัดในรูปรสกลิ่นเสียงเคียงสัมผัสนั้น เมื่อไม่ยินดีกำหนัดตัณหาย่อมไม่เกิด วิญญาณย่อมสรคตด้วยสัมมาทิฏฐิ วิญญาณสรคตด้วยสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเกิดขึ้นแล้ว ในสมัยนั้นเธอย่อมรู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นทุกขสัจจะ เพราะเธอกำหนดรู้สมุทัยจึงถูกละ ปัญญาย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิสมัยนั้น ความดำริในสมัยนั้นไม่เป็นไปในดำริอกุศลอันเป็นสัมมาสังกัปปะ เพราะความเกิดขึ้นในสมัยนั้นอกุศลเกิดอันเป็นอกุศลวิบากจึงเป็นเหตุให้ละอกุศล อกุศลใดเกิดย่อมอันตรธานหายไป กุศลใดไม่เกิดให้เกิดขึ้นกุศลใดเกิดให้เจริญตั้งมั่นนั่นแหละคือสัมมาวายามะความเพียรชอบในสมัยนั้น เพราะสัมมาวายามะเกิดสมัยนั้นสติเธอย่อมระลึกในสภาวธรรมที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงย่อมเป็นสัมมาสติในสมัยนั้น ในสมัยนั้นความตั้งมั่นจึงเป็นเอกคตาไม่ไหลเลื่อนเคลื่อนไปสู่อารมณ์ภายนอกอยู่กับอารมณ์นั้นได้อย่างตั้งมั่นนั่นแหละสัมมาสมาธิ เมื่อองค์ทั้งห้าสมังคีแล้วจึงทำให้สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะอาชีวะจึงบริบูรณ์จึงเกิดขึ้นทั้งสามองค์พร้อมกันในสมัยนั้น ภิกษุสมัยนั้นบุคคลปฏิบัติย่อมเข้าถึงอัฏฐังคิกมรรค ย่อมมีอริยมรรคองค์แปดสมังคีแล้ว เมื่ออริยมรรคองค์แปดสมังคีบุคคลนั้นย่อมกล่าวว่าสติปัฏฐานย่อมบริบูรณ์ สติปัฏฐานบริบูรณ์สัมมัปปธานสี่ย่อมมีกิจทั้งสี่ประการ ย่อมเป็นเหตุให้อิทธิบาทสี่มีกำลัง เข้าถึงความแก่กล้าแห่งอินทรีย์ห้ามีพละพลังในการละอกุศลด้วยความเป็นพละห้า เมื่อนั้นองค์เจ็ดอันเป็นโพธิ อันเป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือโพธิบกองค์อันเป็นโพชฌงค์จึงมีกำลัง ภิกษุทั้งหลายเมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์แล้วเมื่อนั้นความเป็นสมถะวิปัสสนาย่อมสมังคีทั้งสอง ภิกษุทั้งหลายโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์สมถะย่อมมีกำลังวิปัสสนามีกำลังเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลายการอบรมสมถะย่อมอบรมสิ่งใด สมถะย่อมอบรมจิตเมื่ออบรมจิตแล้วย่อมมีกำลังในการละกาม ส่วนวิปัสสนาย่อมอบรมปัญญาเมื่ออบรมปัญญาย่อมละอวิชชา ภิกษุทั้งหลายเมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ด้วยสมถะวิปัสสนาในวิชาสอง เธอย่อมรู้กำหนดรู้ย่อมระลึกรู้ในสิ่งควรรู้อันเป็นทุกขสัจจะจึงเกิดขึ้น ย่อมละธรรมที่ควรแก่การละอันเป็นอวิชชาตัณหาคือสมุทัยย่อมเกิดขึ้น ย่อมทำให้ธรรมที่ควรเจริญในธรรมนั้นได้แก่สมถะวิปัสสนาจึงเกิดขึ้น สมถะวิปัสสนาเกิดขึ้นแล้วเมื่อนั้นย่อมทำให้ธรรมแจ้งควรแก่ธรรมที่แจ้งในสมัยนั้นคือวิชชาและวิมุตติคือพระนิพพาน ภิกษุทั้งหลายในสมัยนั้นเธอย่อมรู้โลกแห่งความจริง ว่าสิ่งต่างๆเป็นสภาวธรรมไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล จักขุประสาทอาศัยกรรมชรูปอาศัยกายประสาท10อาศัยภาวะทักษา10อาศัยสิ่งที่ปรากฏคือจักขุทัศกลาภ10อาศัยกรรมชรูป30รูปรวมกัน อาศัยอวินิโภครูป8ที่เกิดจากอุตุก็มี อวินิโภครูป8ที่เกิดจากอาหารตรงดวงตาก็มี วินิโภครูป8เกิดจากจิตก็มี24บวก30ภิกษุรูปนี้ประกอบด้วยกลไกถึง54รูปไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลประกอบด้วยจักขุประสาท ภิกษุ รูปารมณ์คือวันนะที่โคจรลงสู่ในจักขุประสาท เมื่อนั้นเมื่อโคจรลงเป็นสภาพธรรมก็เท่านั้นเอง การโคจรลงของจักขุประสาท วันณรูปเป็นธรรมชาติเป็นสีต่างๆอาศัยตรงนี้เบียดกันอยู่3 54รูปก็ได้แก่กาย10ได้แก่ความเป็นไปในภาวะอีก10และในจักขุทั้งหลายอีก10ในแต่ละ10ย่อมมีธาตุดินน้ำลมไฟอยู่ตรงนี้ ธาตุดินย่อมรับการกระทบของวันนะที่อยู่ในอวินิโภครูป8ดินรับการกระทบวันนะเมื่อกระทบแล้วกลับกลายเป็นรูปารมณ์สภาวธรรม ในสภาพนี้มีจักขุอยู่แล้วคือ10เพราะมีรูปารมณ์เพราะมีจักขุประสาท เพราะมีสองอย่างตรงนี้จึงเกิดขึ้นด้วยจักขุวิญญาณจิตจึงเกิดขึ้น พร้อมทั้งสัพพะหกจึงเกิด ผัสสะที่อยู่ในจักขุวิญญาณจึงไปรับการโคจระ อันเป็นโคจรรูปที่โคจรลงมาให้กับผัสสะไปรับการกระทบตอนนั้น ความจริงของการเห็นของสภาวธรรม เมื่อผัสสะเกิดเวทนาย่อมเป็นที่ตั้งในสมัยนั้น กระบวนการเห็นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นไปเพียงแค่สภาวธรรมย่อมดับไปสิ้นไปหมดไป อยู่อย่างนี้เท่านั้นเองแม้ว่าการใดๆไม่ว่าสมัยใดๆแม้ว่าพระเจ้าจะอุบัติขึ้นหรือไม่ก็ตามธรรมนี้ย่อมเป็นธรรมทิฏฐิธรรมนิยามก็เท่านั้นแหละ
อาจารย์คะอย่างเช่นว่าเห็นแล้วแบบเราไม่ใส่ใจ เหมือนไม่เห็นอย่างเงี้ยมันหมายความว่าไงคะมันไม่เกิดวิถีหรือ
ต้องเกิดฮะวิธีไม่เกิดไม่ได้
แต่เหมือนเห็นแล้วแต่ว่าเหมือนไม่เห็นอะแบบ
เห็นแล้วเหมือนไม่เห็นคือ
ไม่มีสติ ไม่เหมือนไม่รับรู้อะอย่างนั้นอะ
ตรงนี้ก็เกิดอุเบกขาไป เป็นอกุศล
แบบมีคนเดินมาอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ใส่ใจอะแต่ก็เห็นอะแล้วมันเหมือนกับไม่เห็นอะ อย่างนั้นมันหมายความว่ายังไงอะมันไม่ได้เสวยเวทนาหรือเวทนาไม่ต้องไป
กระบวนการเกิดหมดแล้ว
มันไม่เกิด
อธิบายได้ไหมคะว่า มันไม่ ดับอะค่ะไม่ขึ้นหอไม่ขึ้นวิถีอะค่ะ ก็คือ เขาเรียกว่ามีปีหลายปีอะมันไม่ขึ้น
ถ้าไม่ขึ้นชวนะไม่ลงก็เหมือนเบอร์เหมือนนอนหลับแล้วคล้ายๆจะตื่น
ใช่อะเหมือนกับคนเดิน
แต่ชีวิตเราอย่างเราเป็นไปไม่ได้ ชวนะเจ็ดแต่กำลังชวนะเป็นไปด้วยอวิชชาเป็นด้วยอุเบกขาแห่งอวิชชา
อย่างเช่นเราโทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เดินมาคนรู้จักกันเราก็เดินผ่านมาก็เห็นแวบนึงแต่ว่า แล้วก็ผ่านไป
ตอนนั้นใส่ใจในโทรศัพท์หรือใส่ใจที่เสียงหรือใส่ใจที่เห็น
ใส่ใจในโทรศัพท์แต่ก็เห็นแล้ว
ใส่ใจที่เสียงใช่ป่ะต้องดูก่อนใส่ใจที่โทรศัพท์พูดอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
แสดงตอนนั้นวิถีจิตของโสตประสาทเกิดจักขุประสาทมีแต่รูปารมณ์จรมาไม่ชัดหลายปีก็เลยทำให้จักขุประสาททำงานไม่ได้ แต่หยุดพูดแล้วไม่เห็นจักขุประสาททำหน้าที่วิถีเห็นชัดแต่เสียงจะฟังไม่รู้เรื่องเพราะสัทธารมณ์ไม่โคจรลง บอกแล้วว่าสิ่งทั้งหมดจะโคจรลงต้องมีรูปกับรูปกระทบกัน
แต่ก็เห็นแล้วอ่ะเห็นแล้วแล้วก็เราก็
เห็นแล้วแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะมันคนละวิถีเร็วมากนะ คือเราโทรปุ๊บเห็นแป๊บเดียวอะตอนนั้นน่ะเห็นแล้วจะบอกไม่เห็นไม่ได้
ผัสสะก็เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
ทุกอย่างเกิดขึ้นหมดเลย แต่เนื่องจากพอเห็นแล้วตอนนี้กำลังของเรากำลังโทรศัพท์แรงกว่า มันจบไปแล้วแล้วมาเกิดตรงนี้แล้วแล้วไปเห็นอีกนี่ สลับกันวิถีค่อนข้างเร็ว
แสดงว่าจากขุประสาทก็ไม่ขึ้นวิถีไม่ใส่ใจตรงนั้นแล้วผ่านไปเลยลืมไปเลยอะไร
อย่างนี้มันอาติมหันตารมณ์หรือเปล่า
อย่างนั้นใช่ไหม
เป็นวิธีที่ไม่ครบองค์ของ อาติมันตลมมันตลมก็ไม่ใช่น่าจะเป็น โมฆวาระก็ไม่ใช่นะ เพราะมันขึ้น
ปริตมหันตา
ปริตมหันตาลมส่วนใหญ่จะเกิดกับคน เพิ่งสลึมสลืออย่างนี้ใช่แต่ชีวิตประจำวันขึ้นวิถีครบหมดแล้ว ขึ้นวิถีหมดแต่เนี่ยวิถีอื่นอ่ะชัดเจนกว่า
แล้วพอผ่านมาเอ้าเมื่อกี้ยังก็เห็นเดินผ่านมานะอะไรอย่างเงี้ยอ้าวเหรออะไร
ต้องเห็นครับวิธีนี้ต้องเกิดแต่เกิดวิธีนี้เกิดไม่ได้มีกำลังมากพอว่าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับการมองน้อยวิธีจะเกิดตรงนี้มากๆต้องรับรู้หมดแต่รับรู้ตอนนั้นรับรู้ด้วยความไม่รู้คือชวนะเมียวิชา
แบบรับรู้แล้ว
จริงๆตอนนั้นน่ะพระองค์ไม่ได้ใส่ใจ พระองค์ตรัสว่าดูก่อนหมาบอพิษเมื่อเห็นสักแต่เห็นนะ เธออย่าติดในนิมิตและอย่าติดในอนุบัญญชนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อจักษุมีอยู่รูปารมณ์มีอยู่ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ว่าตัณหาสัญโยชน์เกิดจากจักษุและรูปารมณ์ เธอย่อมรู้ในตัณหาสังโยชน์เกิดด้วยประการใดย่อมรู้ชัดในตัณหาสังโยชน์หรือโทสะประการนั้น เมื่อเธอรู้ราคะโทสะนั้นจนราคะโทสะไม่เกิดประการใดเธอจงรู้ในราคะโทสะสัญโยชน์นั้นเมื่อสัญโยชน์นั้น จะไม่เกิดด้วยประการใดก็รู้ชัดสัญโยชน์นั้นไม่ต้องไปใส่ใจที่เห็นไม่เห็นยังไงเห็นไม่เห็นไม่มีประโยชน์สำหรับเราเพราะมันเป็นวิบาก แต่ควรใส่ใจคือเห็นแล้วตอนนั้นมาเกิดอุทธัจจะหรือเกิดอวิชชาตรงนี้กลับมาดูใจตัวเองอย่าไปตามว่าเห็นแล้วไม่ได้ต้องดูใจตอนนั้นแหละว่ามีปฏิกิริยาความจริงต่อสิ่งที่เห็นอย่างไร
อาจารย์คะใช่แบบนี้ไหมคะที่ว่าสมมติว่าผู้ชายเห็นผู้หญิงสวยเดินผ่านเขาก็มองแบบ เกิดอาจจะเกิด
เกิดตัณหาตรงนี้แล้ว
เกิด มีอีกกรณีหนึ่งก็คืออย่างเช่นภิกษุเห็นผู้หญิงสวยเดินผ่านแต่ท่านก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรท่านมองไหมมองแต่ท่านไม่ยินดียินร้ายในผู้หญิงสวยคนนั้น
ไม่ยินดีได้เป็นอทุกขมสุขเวทนา
ไม่ใช่แบบนี้
ตรงนี้ก็เป็นอะไรละเป็นเหมือนพวกโมหะเกิด
แต่ท่านไม่เกิด
อะไรนะ
แต่ท่านเหมือนกับว่าภิกษุท่านนี้เหมือนกับว่ามองสักแต่มองแต่ไม่ได้รู้สึกอะไรในใจ
ไม่รู้สึกอะชาวนะเดินตรงนี้ไปแล้ว ไม่เกี่ยวกับท่านนะ เพราะฉะนั้น บางครั้งเราเฉยเมยอะไร้แรงนะ ให้รู้สึกรู้ทุกข์ไปแล้ว
ไม่ใช่คำว่าไม่ใช่คำว่าเฉยเมยนะคะแต่ว่าไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี รู กามอารมณ์หรือว่าอะไร
ก็คือเป็นอทุกขมะเดี๋ยวก่อนนะ
ตัณหาอะไร อทุกขมะใช่ไหมคะ
สุขมีจริง ใช่ป่ะทุกข์มีจริงแต่อุเบกขาไม่มีจริง
ใช่
เพราะอุเบกขาจะเกิดขึ้นได้นั้นต้องสุขกับทุกข์ปราศจากไปแล้วถึงเกิดอุเบกขา ใช่หรือเปล่า ฉะนั้นอุเบกขาจะเกิดไม่ได้เลยโดยไม่มีสุขกับทุกข์ แต่การที่เราจะรู้อุเบกขาด้วยปัญญาต้องรู้สุขต้องรู้ทุกข์แล้ววางเฉยด้วยปัญญาแต่ส่วนใหญ่อะไรหมดเลยเฉยเมยในสุขและในทุกข์ อันเป็นตรงนี้พระองค์ตรัสว่าอทุกขมะตัวนี้ไม่ต่างกับอะไรเลยอวิชชา
อาจารย์อธิบายได้กับดวงจิตด้วยหรือเปล่า
อะไรเนาะ
ดวงจิตที่มันขึ้นต้นด้วยอุเบกขา
เปรียบเป็นดวงจิตดวงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงดวงจิตที่เรามีโสมนัสกับอุเบกขา มันจะเปรียบเทียบกับคำตอบคำพูดตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่
มันคนละเรื่อง
คนละเรื่อง อันนี้คืออทุกขมะ คือความไม่ยินดีความไม่ยินร้าย จริงๆความที่เราไม่ยินดีร้ายเราต้องรู้ความยินดีและยินร้ายมาก่อนนะป่ะ
ใช่
ใช่แล้ววางเฉยในความยินดียินร้ายแล้วอยู่ตรงกลางนี่แหละคืออุเบกขาสารคตด้วยกุศล ในมหากุศลก็มีอุเบกขาป่ะ
ใช่
โมหะมีอุเบกขาป่ะ
มี
ส่วนใหญ่เราโดนโมหะอุเบกขาเล่นงาน เพราะเราไม่รับรู้สุขทุกข์ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น แต่คนที่จะอุเบกขาด้วยปัญญาต้องรู้สุขไหม
ใช่
รู้ไม่ยินดีในนั้น ต้องมีทุกข์ไหมไม่ยินร้ายแล้ววางเฉยด้วยอุเบกขาคือปัญญาในมหากุศล สารคตด้วยอุเบกขานั่นเอง แสดงที่คุณเขาถามเกิดแหละ เกิดตอนนั้นอย่าไปใส่ใจว่าเห็นใส่ใจที่จิตเราเกิดตอนนั้นว่าเป็นอะไร ดูจิตตานุปัสสนา ถ้าว่าโดยตอนนั้นน่ะก็คือเป็นตัวอะไรที่รับรู้ไม่ชัดท่านว่าน่าจะเป็นอกุศล ชุดไหนมา ไม่รู้ ท่านว่าอะไรเนาะ เป็นโมหะหรือเปล่า โมหะหลงไม่รู้ไม่มีกำลัง ก็ทั้งนั้นจริงๆการรู้ชัดไม่ชัดไม่มีประโยชน์สำหรับเรานะ เพราะรู้ชัดไม่ชัดก็เป็นอะไรหมด วิบาก แต่ควรรู้ว่าปฏิกิริยามันมีการโต้ตอบกับสิ่งเร้าหรือเปล่า โดยธรรมชาติชนิดหนึ่งเจตนาจะปรุงแต่งผลักดันจากความชอบไม่ชอบไปอยู่กับอารมณ์ทันที ใช่หรือเปล่า ซึ่งตัวนี้เป็นตัวผลักดันไปอยู่กับความชอบไม่ชอบตัวนี้คือตัวอกุศลใหม่ต้องมารู้ตัวนี้ เมื่อจิตมีอะไรก็มารู้ตรงชวนะ แต่วิถีจิตอะเกิดแน่นอนนะมันเร็วมาก แต่ที่ไม่ชัดอะเพราะเราใส่ใจที่อะไรมากกว่า เสียง ก็เลยทำให้เห็นนะลางๆแต่เราลองมากลับมาใส่ใจที่เห็นนะเราเห็นชัดแต่เสียงทำไมละ ไม่ชัดแล้วฟังเลยอู้อี้ไม่รู้เรื่อง นะครับสาธุที่ถามเนาะ พอเข้าใจไหมเนาะ เข้าใจไหม แน่นะ จริงนะ แซวเล่นเนาะ ตรงนี้คือสภาวธรรมนะ คนนี้เรามาดู ลักษณะที่จตุกะ ไม่ต้องขึ้นกระดาษแล้วนะง่ายดี ผุสนะลักขโน มีการกระทบเป็นลักษณะไม่เคยออกสอบอยู่ในหนังสือระมนนะ อธิบายไปหมดอย่างผุสนะลักขโน การกระทบทั้งหมดเนี้ยกระทบมีสองกระทบนะ กระทบโดยตรงเรียกว่าผัสโส กระทบโดยอ้อมเพราะอาศัยผัสสะกระทบสัมพุทธธรรมก็กระทบเรียกว่าสัมผัสโส ถ้าไม่มีผัสสะและธรรมชาติต่างๆรับรู้การกระทบไม่ได้วิญญาณก็ไม่รู้อารมณ์ใช่หรือเปล่า ปกติก่อนหน้านั้นเมื่อจักวิญญาณเกิดเราจะรู้ทันทีว่าวิญญาณรับรู้อารมณ์แต่ก่อนหน้านี้ผัสสะกำหน้าที่ไปกระทบก่อนหรือยัง กระทบก่อนแล้วเนาะจึงทำให้จักขุวิญญาณไปรับรู้อารมณ์จากผัสสะ ที่นำนี่แหละจากผัสสะ ผัสสะกระทบก็ทำให้จักขุวิญญาณอะไรไปด้วยเลยชุดนี้ไปรับการกระทบรูปอารมณ์ด้วยนะ เรียกว่าสัมผัสโส ข้อที่สองสังคตนารโส ถามว่าผัสสะทำให้จิต กับอารมณ์ติดต่อกันไหม ถูกไหมเพราะผัสสะจึงทำให้อะไรอารมณ์กับจิตติดต่อกัน ท่านเลยเรียกสังคตนรโส อันที่สามสังคติปัจจุปฐานโน มีการประจวบรวมกันระหว่างอะไร วัตถุอารมณ์และวิญญาณก็คือ1 2 3ป่ะ เพราะมีวัตถุเพราะมีอารมณ์เพราะมีวิญญาณเกิดจากวิญญาณการประชุมทั้งหมดจึงเกิด สัมผัสสะ อันสังคติปัจจุปฐานโนหมายถึง อาศัยวัตถุ อาศัยรูปอารมณ์อาศัยวิญญาณทั้งสามมารวมกันจึงเกิด ผัสสะ ข้อสุดท้าย ผัสสะเกิดจากอายตนะเป็นเหตุใกล้สลายตนะปัฏฐานโน ผัสสะทั้งหกย่อมมีอายตนะหกเป็นเหตุใกล้ จักขายตนะเป็นเหตุใกล้ให้เกิดจักขุสัมผัสสะ โสตายตนะเป็นเหตุใกล้เกิดโสตสัมผัสสะเป็นต้น นะครับจบในคู่ที่ เรียกว่าสลาปัจจาผัสโสคู่ต่อคือผัสสะปัจจยาเวทนาต่อเลยครับ
ได้
โอ้ย ขอโทษที